มา
มายัง
สวัสดี
เอาไปไป
ตั้งให้หน่อย
สวัสดีครับผมชื่อหยกนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพีทครับ
พวกเรามาจากมหาลัยศิลปากรกันนะครับ
ครับโดยที่เรามาใน ตัวแทนของโครงการอิ่มท้องกับน้องๆพญาไทครับโครงการนี้นะครับ
ครับ เอ่อเราจะนำเงินส่วนนี้นะครับที่ได้รับการบริจาคสมทบทุนนะครับไปซื้อของให้กับน้องๆนะครับเช่นนมผงหรือว่ากล่องนมนะครับ
ใช่แล้วครับแต่ว่าโครงการของเรานะครับไม่ได้แค่จะขอบริจาคเฉยๆนะครับแต่ว่ายังมีการเล่นเพลงดนตรีเปิดหมวกครับเพื่อขอร่วมสมทบทุนเพิ่มเติมครับผมโดยที่ก็ ครับแต่ว่าโครงการของเรานะครับก็ไม่ได้เพียงแค่ขอบริจาคนะครับแต่ว่ายังมีการเล่นดนตรีเปิดหมวกเพื่อขอเงินร่วมสมทบทุนเพิ่มเติมนะฮะโดยแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เรากำลังเอ่อรอพักเบรกรอดนตรีเล่นอยู่ครับ
ใช่ครับ งั้นก็เชิญไปรับชมบรรยากาศกันได้เลยครับ
เสียดายจัง
มั่นใจ เหมือนจะรู้แต่ไม่รู้เหมือนจะชัดแต่ก็มัว ไม่รู้คำตอบมันอยู่ที่ใด
อะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดอ้อซอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่าวาง
จะเลี้ยงส่งให้คนกับเขาได้รักกันเป็นได้เออคอยเธอชอบดีหมดทาง คนนี้ที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลเช็คความเสียใจฉันจะจ่าย
คือมันจะยากตรงนี้แหละเพราะแม่งไม่มีถุง
น้ำเกลือด้วยใช่ปะ
เดี๋ยวเราหยิบถุงแบบ
สวัสดีครับ ผมพีมนะครับ วันนี้รับบทเป็นพิธีกรชั่วคราวครับ มาแทนคุณหยกกับคุณพีทครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านที่บริจาคกันเข้ามานะครับทำให้ยอดบริจาครวมของโครงการเราเกินความคาดหมายครับทะลุยอดครับ รวมยอดแล้วกว่า สามหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ ซึ่งยอดเราจะแบ่งเป็นสองยอดครับ ก็ยอดแรกก็คือจะเอาไปซื้อของให้น้องๆพญาไทแล้วก็อีกยอดหนึ่งเราจะบริจาคเป็นเงินสดให้น้องๆครับ ก็ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยา สองห้าหกห้า นะครับ ก็ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้ว เดี๋ยวเราไปขนของแล้วก็ไปหาน้องๆกันดีกว่าครับ เชิญครับ เจอผมอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราถึงที่บ้านเด็กอ่อนพญาไทแล้วครับ งงกันสิทำไมของไปไหนแล้ว ก็เราได้ลำเลียงของไปบริจาคน้องๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศ เอ่อการบริจาคเลยดีกว่าครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับโครงการอิ่มท้องกับน้องๆพญาไท ก็ผมคิดว่าเป็นโครงการที่สร้างสรรค์มาก ตอนที่ผมทำโครงการนี้ก็มีความรู้สึกที่สนุกมาก แล้วก็อิ่มเอมใจครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งกับ เอ่อคนที่บริจาคมาทั้งหมดนะครับ เราได้นำเงินส่วนนี้มาบริจาคน้องๆแล้ว ขอบคุณครับ